สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนครับ หนอมนาคราชคนเดิมมาแล้วครับผม เว้าภาษาบ้านๆ อีสานบ้านเฮาครับ มื้อนี้เอาแนวทางหวยมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเด้อครับ เป็นแค่แนวทางครับผม ไปเบิ่งคำเตือนเนาะครับเนาะ นี่คำเตือนผมขึ้นให้พี่น้องแล้วครับผม ว่ามาดูกันว่าจะมีแนวทางของอาจารย์ท่านไหนบ้างนะครับผม หวยรัฐบาลไทย 1 พฤศจิกายนนี่ครับผม นี่ครับคือเลขหมาวงในครับผม หมาวงในนะครับ 85 95 93 52 และ 98 ครับผม ชอบตัวเลขกะจัดเด้อครับพี่น้อง มันเป็นแค่แนวทางครับผม เลขหมาวงในนะครับผม เลขห้าชุดครับพี่น้อง ชอบก็เอาไปเล่นเอาไปใช้ได้ครับ เพิ่นก็เข้าบ่อยเด้อครับผม ตามที่เห็นมานะครับ แต่ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับผม เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้ศึกษากันเนาะครับเนาะ นี่เลขล่างครับ ฟาดล่างของดังเม็ดทรายนะครับ ให้ 5 กับ 9 ครับผมพี่น้อง พี่น้องหาตัวเด่นตัวเด็ดมาจับใส่เด้อครับผม 5 กับ 9 นะครับ ข้างล่างนะครับผม ของดังเม็ดทราย ชอบจัดไปครับพี่น้อง เลขมี 5 กับ 9 เท่านั้นเอง หาตัวเด่นมาจับใส่เอานะครับผม นี่ครับผม โอ้ย นี่คือเลขชุดสามตัวครับผม ของเจ้าใดผมก็บ่ฮู้เด้อครับเด้อ มี 079 593 785 493 095 595 795 793 นะครับ เลขแปดชุดครับผม น่าเล่นน่าใช้ครับผม เลขสวยงามนะครับ เลขนี้คือสิ น่าจะปิดครับผม เลขชุดนี้นะครับผม เลขสามตัว นี่ครับผม พี่น้องชอบตัวใดก็เล่นตัวนั้นเด้อครับผม พี่น้อง มันเป็นแค่แนวทางครับผม เอามาให้ดู เอามาให้ชมด้วยกันนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล นี่คือเลขล่างของแอดรัชนกครับผม เพิ่นให้มา 51 53 52 54 ครับผมพี่น้อง ชอบก็จัดเด้อครับผมพี่น้อง แอดรัชนกมีโชคนะครับ เลขสวยงาม เลขน้อยชุดน้อยตัว หากชอบตัวเลขจัดไปครับพี่น้อง ของแอดรัชนกนะครับ แล้วก็มาเบิ่งของนี่ครับผม แอดแมงป้อครับผม เด่น 9 7 3 ฟัน 9 เพิ่นให้ 63 93 963 73 96 973 83 97 แล้วก็ 873 ครับผมพี่น้อง ชอบตัวเลขของแอดแมงป้อจัดไปเด้อครับผม เลขสวยงามนะครับ เพิ่นให้เด่นที่ 9 นะครับ ฟันไปที่ 9 ครับผม มี 93 96 97 ครับผม เล่นได้เด้อครับผมพี่น้อง จวดจัดครับพี่น้อง เลขชุดนี้สวยงามมาก พี่น้องชอบก็เอาไปเล่นเอาไปใช้ได้ครับผม เป็นแค่แนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับพี่น้อง ชอบเจ้าไหน เลือกเล่นเจ้านั้นเด้อครับ ผมหามาให้เป็นแค่แนวทางซื่อๆ ครับผมพี่น้อง แล้วก็มาดูของแอดสุยครับผมพี่น้อง แอดสุยนะครับ 03 04 08 34 38 48 ครับผม แอดสุย นี่ครับผม เลข 6 ชุดนะครับ ของแอดสุย เอาไปเล่นเอาไปใช้ได้ครับ หากพี่น้องชอบเนาะในตัวเลขครับผม ผมหามาให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น นี่ โอ้โห เลขสวยงามมากครับผม ส่วนด้านหลังก็เป็นพระครับผม เป็นพระของหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับผม นี่ครับผม สวยๆ ครับ นี่คือแนวทางหวยของแอดน้ำพุครับผม เพิ่นอัดมาครับผม คือ 021 ครับ 021 กันก็ 821 นะครับ แล้วก็ 21 ครับ แอดน้ำพุนะครับ เลข 21 นี่ก็สวยงามอยู่ครับ ยังไม่เคยออกนะครับ เลขออกยากครับผม แต่ก็ออกนะ ชอบก็จัดเด้อครับผมพี่น้อง เลข 21 ครับผม ของแอดน้ำพุนะครับผม ทุกข้อมูลทุกแนวทางที่ผมเอามาล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเด้อครับผมพี่น้อง ชอบอาจารย์ท่านไหนก็เอาไปเล่นเอาไปใช้ได้นะครับผม นี่คือหวยคนนครศรีครับผม เพิ่นให้มาครับผม 496 ครับ เม็ดเดียวเลยข้างบนครับ ด้านล่างก็มี 79 27 67 ครับผมพี่น้อง เลขน้อยชุดน้อยตัวนะครับผม อัดไปครับ 496 เพิ่นว่า เลขชุดเดียวข้างบนครับ น่าเล่นน่าใช้ครับผม จัดไปครับพี่น้อง เลขมีเข้ามีหลุดนะครับ ชอบอาจารย์ท่านไหนเลือกเล่นอาจารย์ท่านนั้นครับผม นี่คือบารมีพญาครุฑครับผม บารมีพญาครุฑนะครับ 704 640 40 41 46 47 นี่ครับผม กันก็มี 06 กับ 07 เนาะครับเนาะ เลขของบารมีพญาครุฑ เลขก็เข้าบ่อยอยู่เด้ครับผม ก็บางงวดก็หลุดนะครับ เลือกเล่นเลือกใช้เอาครับพี่น้อง ชอบเจ้าไหนเล่นเจ้านั้นนะครับ นี่คือหนุ่มตาคลีครับผม หวยหนุ่มตาคลีนะครับ วิ่งบน 7 นะครับ เพิ่นก็ให้มา 679 นะครับ 679 ไปกลับ 6 กลับครับผม ชุดรองก็มี 097 573 789 แล้วก็ชุดเบิ้ลก็มี 773 776 778 779 นะครับ ฟันไปที่ 7 นะครับผม 679 6 กลับครับผมพี่น้อง จัดไปครับของแอดหนุ่มตาคลีนะครับ ไว้เพิ่นก็มาไว้นะครับ ชุดนี้ครับผม นี่ก็ของแอดนันครับผม ล่างแอดนันนะครับ 15 25 35 75 85 95 ให้วิ่งไปที่ 5 นะครับ เด่นบนล่างของแอดนัน เอาไปเล่นเอาไปใช้ได้เด้อครับผมพี่น้อง หวยงวดวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ จวดๆ ครับพี่น้อง ชอบตัวใดจัดไปครับ นี่คือล่างของแอดยืนครับผม แอดยืนให้เม็ดเดียวมาคือ 82 นะครับ 82 เม็ดเดียว แอดยืน เลขสวยงามครับผม น่าเก็บ น่าเอาไปใช้ครับ น่าเอาไปหาซื้อสลากกินแบ่งนะครับ 82 นี่คือเลขไอ้ไข่ให้โชคนะครับ 689 68 69 89 นะครับ ไอ้ไข่ให้โชคข้างบน 3 ตัวเพิ่นครับ 3 ตัวบนนะครับ 689 แล้วก็ตัดท่อนออกมาก็มี 68 69 89 ครับผม เอาไปเล่นเอาไปใช้เด้อครับ ถ้าชอบกับไอ้ไข่ให้โชค นี่มาเบิ่งเลขล่างของไอ้ไข่ให้โชคครับผม 60 61 64 นะครับ 60 61 64 ไอ้ไข่ให้โชค เลขสวยงามครับผม น่าเอาไปเล่นเอาไปใช้ครับ ชอบตัวไหนจัดไปครับพี่น้อง ผมหามาให้แค่เป็นแนวทางซื่อๆ ครับผม ก็ขอฝากช่องนำครับ หนอมนาคราชคนเดิมเด้อครับผม นี่คือหวยใบฟ้าครับ แอดกรกาฬสินธุ์นะครับ 160 761 067 60 61 67 01 06 07 ครับผม เอาไปเล่นเอาไปใช้ได้ครับผม แล้วก็มาดูของแอดนอตตี้นะครับ อาจารย์นอตตี้ให้ 5 นะครับ 52 20 59 50 05 เพิ่นอัดครับ 502 509 นะครับ ของอาจารย์นอตตี้ เรามาปิดท้ายครับผม ปิดท้ายด้วยหวยของแอดนาคราชเองครับผม 693 093 630 096 ครับ 3096 3692 และ 93 นะครับ ฝากช่องด้วยครับผม สำหรับมื้อนี้ไปละครับ ขอให้พี่น้องหมานๆ เด้อครับ ชอบเจ้าไหนเล่นเจ้านั้น ฝากช่องด้วยนะครับ หนอมนาคราชคนเดิม สวัสดีครับ